วันที่เก้าเดือนหกปีหกแปด บัดนี้วันที่เก้าเดือนหกปีหกแปดเป็นวันที่สี่สิบที่ข้าพเจ้า Kemchart Tilokavichai ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริรัตมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทกราบพระรัตนตรัยอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิบทบูชาพระไพรีพินาศอะระหังสัมมาสัมพุทโธสุติตังปรินิพพุโตคุหิคุเนหิทารามาโนธารามิ ปารามิหิจติสติยาวชิวังอหังพุทธังธัมมังสรณังคโตโปเชมิรัตนะตยังธัมมังสารามิโสทินา บทสวดชุมนุมเทวดา สัมมันตาจักกวาเรสุอัตราคชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสัคขโมขทังสาเคกาเมจารุเปขิริสิขราตเตจันตริเควิมาเนติเประเทจักคาเม ตรุวนาคเนเคหาวตุมหิเขเตภุมาจยันตุเทวาชารธาราวิสเมยขะคันธภานาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวราวจนังสาทโบเมสุนันตุธรรมสวนกาโรยัมปทันตา ธรรมสวนกาโรยัมปทันตาธรรมสวนกาโรยัมปทันตา บทสวดพระภาคณมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทบทสวดไตรสรณคมปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดสัจจกิริยาคาถานาถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะ สัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานาถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นาถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดติรัตนปมาณคาถาพุทธังนะเมรัตนภูตสรีรจิตังธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตวิสุทธิทิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนตยาวหังสามาสัมโมสริตวัตถุวิเศษพุทธังอัญโยยยุตคุณโยขวสาภวตัง อสุมิติยมหิปิปตเตวยถาติทันเตเอกังวินันทุติตะเลสัมมสัมภเวนะโลกา โลเกกทาจิตเรนจัปตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอนิตุตสัทถัง วิญญูหิ ปันทิตชเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกถัญจุปลาภนียังเคสันติสุทุวิธิตังคุณากายนามะ นาเมหิเยวชนะตายาสุวิสุตัมปิสมุตปสตังมนสิสุป มนสิสุทัปปสาททานังปุญญาธิกนมัสสมุตตนะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจนะมุขาสรนังคตานังภูชาระเหสุสารนังคตานังภูชาระเหสุปรมังอภิปูชิเนยนิพพานัสสิกริยายุปนิสยาถังสามากิเลสมารโสทนเสธิยาสัทธสาธุหิอัตถกุสเลหุปเสวนิยัง ปเนหิจาปิสารนังขมานิยเมวัตสมาหิตันติรัตนังสารนังคตัมหะ นตินทิมังคะเนสุมานาสมานา ภูชัยมัจจาปิสัสตังสุปสานจิตทาตถานุป ปาจาริ ยาสถานตาจะปุญญนะตถาสุขเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะโสสทาปิสุวัติโหนตุโยเจถาธรรมวินิยามหิปมาณโพโตโย โลกุตราปิสัมมโยนิยโตสุโพชังตโสปินิสัจจยายะอายัมปิโหนตุวัตถุตเยปริเจโตสุปสาทการโร นมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหามลาปกาโตสัมมัง พุทโธสุขโตวิมุตโตมาลสัพพสาวินิโมจยันโต ปเปสิเขมาชนะตังเวเนยังพุทธังวรันตาเสรสานะมามีโลกัสสานาทันจักวินิยกันตตันเตสสาเตเชยเสติโหนตุสาพันตรายา จะวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตาสุสาตุทัสเสเสโลกัสสวิสุทธิมะขังนิยานิโกธรรมทัสสาธาริสตาวโหสันติกาโรสุจินโน ธัมมังวรันตังเสรสานามามิโมหะปทาลังอุปสานตาหังตันเตชะสาเตเชยเสติโหนตุสาพันตรายา จะวินัสเมนตุสาธามเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปะปูปะปูปกิเลสเชตาสันตุจะ สันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวาคาตธรรมังวิธิตังกโรติสังฆาวรันตังสิรสานามามิพุทธานุพทังสมสีรทิถิง ตันเตชะสาเตชยเสติโหนตุสาพันตรายาจะวินาสเมนตุ บทสวดนโมการะตกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมหิสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาเตสาเตนิทานโมมหาสังฆสาภิ วิสุทธิทิฏฐิโนนะโมโอมาตาระสะรัตนตยาสสาธุกังนะโมโอมกาติตาสตสาวัตถุตยาสาปิ นะโมการาปภเวนะวิคชันตุปัทวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหนตุสัพพทา นะโมการาสเตเชนะวิทิมหิโหมิเตชะวาเตจะตาปมะกะโรงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง วิตาระเคหิปกามุงเนสังโลมันบินชยงสเววิชิตสังคามาพิยติตายาสสิโนโมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ มหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสามยังภควาสเกสุวิหารติกาปิราวตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะ สัตติปัญจมาเตหิภิกขุสัตเตหิสัพ สัพเพ เหวะอรหันติหิทัสสหิจารุกาธาตุหิเทวตายโพเยนะสันนิปติตาโหติภควันตันตัสสนายาภิกขุสังฆัญจะอาตโขจตุนันสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อายังโขภควาสเกสุวิหารติกาปิราวตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตติปัญจมาเตหิ ภิกขุสเตหิสัพเพเอวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกธาตุหิเทวตายโพเยนะสันนิปติตาโหติภควันตันตัสสนายาภิกขุสังฆัญจะ ยานุนายมยังปีเนภควาเตโนปสังกมยมะอุปสังกมิตวะภควโตสันติเกปัจจยาคาถาภาสยมาติอัตโขตาเทวตาสยถาปีนามัมภระวะปุริโสสมินชิตังวะบะหังภาสาริยาภาสาริตังวะบะหังสมินเชยะ เอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุตาละหิตาภควโตปุระโตปตุราหังสุอัตโขตาเทวตาสภควันตังภิวาเทตวะเอกามันตังอัฏฐังสุเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกมะคถังอปาสิมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาคาตัมหาอิมัง ธรรมะสัพพยังภัทขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกมะคถังอปาสิตตาระภิกขโวสัมมาทหังสุจิตังอัตโนสุกังมะกังสุสารติวเนตานิขเหตาวอินทนิยานิลขันติปันนิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกมะคถังอปาสิเสตวาขีรังเสตวาปะเลคัง อินทขีรังโอหะจัมมเนชเตสรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุนทตาสุสุนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกมะคถังอภาสิเยเขติพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอภยภูมิปหายมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุยนะทัสภิกขเวทัสสะโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตา โหติตถาคตังตัสสนายาภิกขุสังคัญจายปิเตภิกขเวเหสุมุติตามัทนาอาหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตานังเอตปะนามาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงสยาถาปิ เมหังเอตระหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตามัทนาอาหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตานังเอตปะนามาเยวะเทวตา สันนิปติตาภวิสันติสยาถาปิมหังเอตระหิอาจิขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามิ กิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถาสตุกัง มนสิกโรธาภาสิสามิติ เอวังมันเตติโถเตภิกขุภควะโตปัญจโสสุภควาอิตาทโวจะ สิโลกมนุษย์กสามิยถาภูมิตทัสสิตาเยสิตาคิเรขพรังหิตตาสมัยตาปตุสิหาวาสัลลินา โลมหังสาภิสามพโนตตามันทัสสะสุทาวิปัสสานะมนาวิราพิญโยปัจจสเตยตวะเวเนกเปราทเวตโตมันติสัทธาสาวเกสัสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาตภิกขโวเตจะตะปะมะกะรุงสุตวะปะเตสะสาสนัง เตสัมปตุระหุยานังอนุสานะทัสสนะอภิเกสตมันตุขุงสาสังอัตสตลิงสตังเอเกสาสานังอนุสานะมัตสุงอภิเกนันตมัตุขุงทิสาสภาบดาหุงตันจะสัพพังวิเนยะ ววิขิตวานาจักขุมาตโตมันติสสาสวะเกสัจเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาตภิกขโวโยมหังกิตยิสามิคีราหิอนุปปโส สัตตสาสาวยขาภุมากับเบลทวาอิติมโตชิติมันโตวานันโตยาสสิโนโมนะมานาปิกามุวิขุนังสามิติวนัง ชะสาสาเหมวตายะขานานาตาวันนิโนอิติมันโตชิติมันโตวานันโตยาสสิโนโมนะมานาปิกามุวิขุนังสามิติวนัง อิเจเตโสรัสสาสายะขานัง ยะขานานาตาวันนิโนอิติมันโตชิติมันโตวานันโตยาสสิโนโมนะมานาปิกามุวิขุนังสามิติวนัง เวสามิตามัจจสตายะขานานาตาวันนิโนอิติมันโตชิติมันโตวานันโต ยาสสิโนโมนะมานาปิกามุวิขุนังสามิติวนัง กุมพิโรราชาไขโกเวบุราสเนเวสนังพิญโยนังสัตตสาสัง ยะขานังปยิรูปัสสติกุมพิโรราชาไขโกโสภะคะสามิติวนังปุริมันจติสังราชาวิตตโถปสาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชายาสิโสพุตตาปิตาสาภาโวอินทนามมาปาราอิติมันโตชิติมันโตวันมันโตยาสสิโนโมนามานาปิกามุวิขุนังสามิติวนัง ภูริมันจะที่สังราชาทัตโถปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายาสิโสพุตตาปิตาสาภาโวอินทนามามหาปาราอิติมันโตชิติมันโตวันนันโต ยาสสิโนโมนามานาปิกามุวิขุนังสามิติวนัง ทักขินันจัตติสังราชาวิรูปโขปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายาสิโสพุตตาปิตาสาภาโวอินทนามามหาปาราอิติมันโตชิติมันโตวันนันโตยาสสิโนโมนามานาปิกามุวิขุนังสามิติวนัง ปัจจิมันจัตติสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสิโสพุตตาปิตาสาภาโวอินทนามามหาภาราอิติมันโตชิติมันโตวันนันโตยาสสิโนโมนามานาปิกามุวิขุนังสามิติวนัง อุตรังจัตติสังราชากุเวโรตปสาสยะขานังอธิปติมหาราชายาสสิโสพุตตาปิตาสาภาโว อินทนามามหาภาราอิติมันโตชิติมันโตวันนันโตยาสสิโนโมนามานาปิกามุวิขุนังสามิติวนัง ปุริมาทิสังทัตโถทักขินานาเวโรหะโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรตรังทิสังจัตตารโรเตสมาราชา จัตุโรทิสาธาระลามานาทังสุเวเนกเบลทเวเตสังมายวิโนทัสสาคุมจินิกาสถามเมกุเคนทุเวเกนทุวิรุตวิโตสันชันโนกามเสโถ จากเกนุคันทุนิคันทุจัปปนาโทปมัญโยเจเทวโสโตจัมมาตาริ จิตเสโนจักขันธโพนราชาชโนสัพพะโอคุมจุสุโขเจวะติมพลู สุริยวัชสุริยวัชสาเอเตจเนจราชโนคันธภาสาราชุภิโมทมานาปิกามุมิคุณสมิติวนัง อัตถาคูนภสานาคาเวสาลาสัจจกกัมพลสัตตาลาโคปยาคาสันติพิยามุนันตตถาคุณาคายาสสิโน เอราวนมานาโคสุภาคาสมิติวนัง เยนะคาราเชสาสารันติวิภาทิชาปกิวิสุทธะโคเวหายสัตเตวนมชาปตา จิตตลาสปนาติตสานาเมงพยัญชนะนาคราชนะไมสิสุปนะโตเขมมะกาสิพุทธสันไหวะ วาจหิอุปวะหายันตานาคาสุปนาสารนมกังสุพุทธังชิตาวิชิระหะเถนะสมถงสุราชิตาภัตโรวาสเวเสเตทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชาภิสนา อสุราธนเวคสาเวปจิติสุติจะปะหาโทนมุติสาตันจัตพิตุตานังสเพเวโรจนะมะกาสาเนหิตเบพติเสนังลาหูทัมุปะคโมสมโยธานิปเตภิกขุนังสมิติวนัง อาโปจะเทวาปตวีตเชเตโชวโยตถาขมงวรุณาวรุณาเทวาสมุจยะสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาโคเทวา ยสัสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายสเพนะนะตวนิโนอิติมันโตชิมันโตวนะวันโตยะสัสสิโนโมนะมานาภิกัมมุวิขุนังสมิติวนัง เวนทุจัตเทวาสะสลีจัสมาจัตุเวจยมาจัตุสุปนิสาเทวาสุริยมาคุปริคิตา จันทมาคุปริคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคุปริคิตานาคาตานิปริคิตาวอาคูนันทปลากาวสุนังวาสโบสโตสกปะคาปรินโตทัสสิเตทัสสะ กายาสัพเพนะนัตตวนิโนอิติมันโตชิมันโตวันโตยาสัสสิโนโมนะมานาภิกัมมุวิขุนังสมิติวนังอัตตาโคสัพโพเทวาชันมขิสีคาริวัติกจาจะโลชาจะอุมาปุพนิพาสิโน วารุณาสาธรรมจะอตุจาจานิสกาสุริยเจราคูอาคูอาสาวินิสิโน ทัสเสเตทัสสะทากาสัพเพนะนัตตวนิโนอิติมันโตชิมันโตวันโตยาสัสสิโนโมนะมานาภิกัมมุวิขุนังสมิติวนังสมนามาสามนามานัสสามานุสตมากิตาปตุสิกาคูอาคูมโนปตุสิกา อัตตาคูหริโยเทวายเยจะโลหิตวาสิโนปาระขาปาระขาโคเทวยาสสิโนทัสเสเตทัสสะทากาสัพเพนะนัตตวนิโน อิติมันโตชิมันโตวันโตยาสสิโนโมนะมานาภิกัมมุวิขุนังสมิติวนัง สุกาการุมหาอารุณาอาคูเวคณาสาสาโอทาตาเหหาปโมขะอาคูเทว ปโมขะอาคูเทววิจักขณาสธรรมตารักษามิสกาตยสิโนทเนอาคาปโยโยทิสาภิปัสสติ ทัสเสเตทัสสะทากาสัพเพนะนัตตวนิโนอิติมันโตชิมันโตวันโต ยาสสิโนโมนะมานาภิกัมมุวิขุนังสมิติวนัง เขมยาตุสิตมานามากันตกาจยสินสิโนลัมพิตการามาเสถาชติมนาจาอาสวะ นิมานะโตอาคูถาคูบรินิมิตาทัสเสตทัสสัทธากายาสเพนะนะตวนิโน อิทิมันโตชิมันโตวนาวันโตยาสสิโนโมนามานาเมกัมมุมิคุณาสมิติมนัง สัทเทเทมนิกายาสเพนะนะตวนิโนนามันวิอันคันชงเยเจเนสติสัทธาภวตสติมะขิลังอคตินัมนาสวัง ตะเขโมฆะตารังนาคาสันทวาสิตาสิตังสุภามาปารมโตจัปุตาทิมโตสานังสานังกุมารติโสจะโสภะคะสมิติวนัง สัสสะพมโลกานังมหาพมวิเตเตติอุปปโนชิมันโตพิสมากายยาสัสสิโนเตเสถาสราโคปเสกวะสวัติโน เตสัญจั เตสัญจะมัชโตอาคาเหโตปริวาริโตเตสัพเพ เตจัสสะเพภิกขเตสินทิเทเวสภมะเกมระเสนาตสักกนะสัมมันทิยังเอตาคานาถาปนาถาเวคนาพันธมุทโว สมันตปริวาริธรรมมาวุมุจิถาโกจินันเอติตหะมเหสโนกันเหสนาอเปสยิ ปณินาตระมหาจัสสรังกตวานเพระวังยถาภุสโกเมโคทยันโตสวิชุโกตถาโสวจุตาวติสังโฆโทสยังวเส ตันสัสพังวิญญายะวิขิตวานาเจคุมาตโตมันติยิสถาสาวเกสัจเนระเตมาระเสนาภิกันตเตวิชานาตภิกขโวเตจะสปมะกโนสุตวะพุทธศาสนัง วิตาลกีหิปกามุงเนสังระมัมปินยังสเปวิจิตสังฆามาภิยติตายาสสิโนโมทันติสาพุเตหิสาวเกเตชะเนสุตาติ มังคลสุตัง อาเสวนาจะพารานังตมันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตามาคารมุตตมังปัจจุรูปเตสวะโสจะปุเพจะกตปุญญาตา อัตสมาปณิทิจะเอตามาคารมุตตมัง พหุสัจจนะสิปัญจวิญโยสุสิขิโตสุภาษิตาจยาวาจาเอตามาคารมุตตมัง มาตาปิตุปัฏฐานังพุทธทาราสสังโฆอนากุลาจกัมมันตาเอตามาคารมุตตมัง ทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังโฆอนากุลาจกัมมันตาเอตามาคารมุตตมัง อารติวติปมามัจจปานาจะสัญญโมอัปมาโทจะธเมสุ เอตมาคารมุตตมังอารติวติปมามัจจปานาจะสัญญโมอัปมาโทจะเทมา จะธเมสุเอตมาคารมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุถีจักตัญญุตา กาเลนะธรรมสัมวนังธรรมสากัจฉาเอตมาคารมุตตมังตโปจะพัมมจริยัญจะยาอริยสัจจานาทัสนัง นิพพานัสสติกิยาจะเอตมาคารมุตตมังอโสกังเวชังเขมังเอตมาคารมุตตมัง เอตาติสานิกตวานาสัพพะปะมานะสาตาชิตาสัพพะทาสติงคฉันติตันเตสังมังคารมุตตมันติ มุสรัตนปริต ยิงกินชีวิตตังอิทวาหุราวาสเกสุวังยารัตเนปริตังเอนะโนสมังอธิตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปริตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขยังเวราคามัตตังปณิตังยตาจักยาสักขมินี สมาหิโตนะเตนะธรรมเมนะสมาธิกินจิอิทัมปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ สัมพุทธเสโถบริวานยีสุจิงสมาธินา ทิมานันตพิรัญญมาหุสมาธินาเตนะสัมโมนวิชติอิทัมปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนตุ โหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสสาวกายเอติสุทินนานิมหาภรานีทัมปิสังเครัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุปฏิโหนตุเยสุปยุตตามนัสสะตันเหนะนิกามิโนโคธรรมศาสนัมหิ เตปฏิปตาอมตังวิไคหารธามุทานิพุติงพุญชมานาอิทัมปิทัสสังเครัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุปฏิโหนตุขีนางปุรานังนวนาทิสามนวังนาทิสามภวังวิรัตยติเกภวิสามินเทขินาเปชา อวรุณหิฉันทานิพันติทีรายธาตัมปิทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุปฏิโหนตุ บทสวดธรรมบทสวรรค์ อัตตาหะเวชิตังเสยโยยาจายัง อิตราปชาตันอัตตันตัสสะโพตัสสะนิจัง สัญญตจาริโนเนวะเทโวนะคันตโพนะมาโร สาภมุนาชิตังอปชิตังกีราตถารูปัสสะชันตุโนบทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตามิทังเตนะภควตาปัสสนตาปัสสตาอะระหะตาสัมมาสัมพุทเทนะเอเท เอถะตุมเหมาอนุอนุสเวนะมาปรมัมปรายมาอิติการายมา ปิตกสัมปทาเนนะมาตะเกหิตุมา นยคะเหนะมาอาระ ปะรุวติเกนะมาทิฏฐินิชขติยามาพระปรุเป็นตายมา สามนโนครุยถาตุมเมเหอัตตานวัชนยถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาสัพพชาอิเมธรรมาวิญญูคารหิตาอิเมธรรมาสัพพตา สมาธินาหิตายาทุขายาสังวัตติอัตานิอัตตุมเห ตุมเหปัจฉเหยถายถาตุมเห อัตตานวัชนยถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมา อนวัชชาอิเมธรรมาวิญญูปัสสถาอิเมธรรมาสัมมตา สมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตติอัตตุมเมเห อุปสัมปชวิหารยาถาติ บทสวดอุปเนยสูตรอุปนิยติชีวปมยุงชโลปนิตัสสะสันติตานา เอตังพยังมรเนเปคามาโนปุญญานิกายราธสุขาวหานิอุปนิยติชีวปมยุงชโลป ชีวปมายังชโลปนิตัสสะสันนาสันติตานาเอตังพยังพยังมรเนเปคามาโน โลกามิสัง ปะชเหสันติเปโขโยทกายเยนะสัญญโมวาจายะอุทเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมานุปการโรติ ปุญญังธเมหาเวรคติธรรมจาริงธรรมโมสุจิโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจิเนนะทุคติงคฉันติธรรมจารีสเพสังขารานิจติยถาปัญญายปัสสติ อัฏฐานิพินติทุเขสัมมโควิสุทธิยาสเพสังขารานิตติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินติทุเขสัมมโควิสุทธิยาสเพสังขารานิตติยถาปัญญายปัสสติ อัฏฐานิพินติทุเขสัมมโควิสุทธิยา บทสวดอปนกชาดกอปนกถาในเมเกทุติยังอหุตติกาเอตทัญญายเมธาวีตังไคหยะปนกัง ปะหงเวสารนังยันติปปตานิวนานิ อารามโรคเจตยานิมนุสาพยตชิตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสารมุตตมังเนตังสารมุขมัสสะปทุขาปมุจติ โยจัพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสารนังคต จัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายปัสสติ ทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขจะอติกัมมังอริยสัจจะทังขิกังทุกขปสมาคีมัง เอตังโขสรนังเขมังเอตังสารมุตตมังเอตังสารนามาคมัสสะปทุขาปมุจติ บุษพเทกรัตตคาถาอติตังนานวาขมยะนาอปิตังเคอนาคตังบุคคล ไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาทิตัง ปะหินันตัง อปันตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติ อาสังหิรังอาสังกุปังตังวนะวิธานะภรุหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆใด บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อาชเวกิจจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว บุคคล บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นคลอนแคลนในธรรมนั้นๆใด บุคคลนั้นทำเจริญบุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อาชเวมิอาชเวกิจจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคะเรนเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา ผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหารมาติงอโหรัตมตันทิตังตาเวปเทกระโตติสันโตจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทสวดภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมหิ ชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิ พยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิ พยาธิงอนัตติโต เรามีความ มรณะธัมโมหิ มรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพปิเมปิหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะเว้นความเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องได้รับของของกรรมนั้นๆสืบไป สัพเพปิเมปิหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะเว้นความเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรม คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของ รักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสะโกหิกัมมะทายาโนธัมมโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสารโน เรามีความเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายโทปวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอเมหิอภินหังปัจจเวคิตาพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ บทสวดเทวตาอุโยชนคาถา ทุกขาปตาสนินทุขาพยาปตาจนิปยาโสกปตาจนิพยาโหตุสัพเพปิตานิโนเอตาวตาธามิสัมปทัมปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังสันตุสัทธายาสีรังราคันตุสัพพทาภาวนาวิรตาหุนตุขชันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนันจะยังพระรังอหันตานันจะเตชนะลาคังพันธามิสัพพโส บทสวดเทวตาปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยพนามาเส ยาเทวตาสันติวิหารสวาสินีทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมเทนะภวันตุปูชิตาสุถิงกโรนเทถวิหารมันทะเล เทนาจะมชานวกาจัภิกขโวสารามิกาธนาธนปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิคามาจะ อิสราสปานาภูตา สุขิตาภวันตุเตชะลาภชา เยปิจะตังสัมภวาสังเสตชาโตอัตโวปปาติกานิยนิกังธรรมวรังปฏิจเตสเพปิตุขัสสะกโรนตุภะสังขยัง ทัตตุจิรังสตังธรรมธรรมัทธราชภุคราสังสารันตัสสัมมาโควาจะอัฏฐายาจะหิตายะจะ อัมเหระคาตุสัท ธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิสัพพุเนยามาสัพเพธัมเมอริยปเวทิเต บทสวดพระเทกรัต บทสวดสัพพปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยพนามาเส ปุญญาสิทธานิกัตตสายานัญญานิกตานิเม เตสัญจะภคิโนหนตุ สัตตานาปมานากายปิยาคุณวันตาจะเมหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐาเมจะปฏิทาวาอัญเยมัชตเวริโนสัตตาทิฏฐติโลกัสมิงเตภุมาจติโยนิกา ปัจเจกจตุโวการาสังสารันตาภวภเวยาตังเยปฏิทานาเมอนโมทันตุเตสยัง เยจิเมง นัปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มายาทินานาปุญญานังนโมทนาเหตุนา สัพเพสัตตาสตาโหตุอเวราสุขชีวิโนเกมปัตตันจุปปนตุเตสะสะสิชาตังสุภา ข้อสัตว์ทั้งหลายไม่มีประมาณไม่มีที่สุด จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดผู้เป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงโมทนาเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพเจ้าทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจนถึงอันเกษมเถิดขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและ พระคาถาต่างๆเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดมนต์สาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายอื่นที่สามสิ่งสร้างขึ้นในที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างขึ้นในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระฤทธิ์และคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทอญ สาธุ